สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าจะใกล้ตัวหลายๆ คนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยข้อความคำเตือนที่มาพร้อมกับโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ มีเอกสารสรุปแนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยนี้ออกมาด้วย ซึ่งมาจากคดีที่ผู้ประกอบธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยของฟ้องคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ ฟ้องเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็คือฟ้องเพราะไม่เห็นด้วยที่คณะกรรมการเนี่ยออกประกาศบังคับ ให้เวลาโฆษณาหรือแสดงภาพลักษณ์สินค้าหรือโลโก้บริษัทเนี่ยต้องมีข้อความคำเตือนด้านสุขภาพเอ่ออย่างเช่น สุราเป็นเหตุก่อมะเร็งได้ หรือเบียร์เป็นเหตุให้สมองเสื่อมได้อะไรแบบเนี้ยควบคู่ไปด้วยเสมอ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ประเด็นก็คือการบังคับแบบนี้ ถือเป็นการจำกัดสิทธิของผู้ประกอบการหรือกระทบเสรีภาพเขามากไปหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือข้อโต้แย้งหลักของผู้ฟ้องคดีเลย
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันนะคะว่าศาลท่านมองเรื่องนี้ยังไง มีเหตุผลอะไรประกอบคำตัดสินบ้าง แล้วมันสะท้อนหลักการอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือการใช้อำนาจของรัฐ
ได้เลยครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้ข้อความเตือนที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันมีที่มาที่ไปทางกฎหมายยังไง ทำไมศาลถึงมองว่าการบังคับให้แสดงข้อความพวกนี้ มันไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่ต้นเรื่องเลยค่ะ ทำไมผู้ประกอบการถึงไปฟ้องค่ะ จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
ครับ เรื่องก็คือมีบริษัทผู้ค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ สี่ ราย เขาไม่เห็นด้วยกับประกาศฉบับหนึ่งของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ออกมาตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศนี้แหละครับ ที่กำหนดว่าถ้าจะโฆษณาหรือทำประชาสัมพันธ์อะไรก็ตาม แล้วมีการแสดงภาพสัญลักษณ์ของเครื่องดื่มหรือของบริษัท จะต้องมีข้อความคำเตือนหนึ่งในเก้ารูปแบบ แสดงคู่กันไปตลอด
คำเตือน เก้า รูปแบบที่ว่าก็คือที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรก ๆ ใช่ไหมคะ พวกก่อมะเร็ง สมองเสื่อมพิการอะไรพวกนั้น
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย มี เก้า แบบให้เลือกใช้ แต่ต้องมีประกอบเสมอ
ที่แล้ว
หลักๆ ก็คือ เขามองว่าประกาศเนี้ยกระทบเสรีภาพในการประกอบอาชีพของเขา ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ แล้วก็เป็นการจำกัดสิทธิเกินกว่าเหตุ เกินความจำเป็น
ก่อนจะไปถึงคำตัดสินของศาลอยากทราบที่มาที่ไปของกฎหมายนิดนึงค่ะ ก่อนหน้าประกาศปี ห้าเจ็ด นี่มันมีกฎหมายอะไรปูทางมาก่อนไหมคะ
มีครับ ต้องย้อนไปดูตัวพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนนะครับ ตัวพรบนี้ให้อำนาจออกกฎกระทรวงได้ แล้วก็มีกฎกระทรวงออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กำหนดหลักเกณฑ์เรื่องการแสดงภาพสัญลักษณ์อะไรพวกเนี้ย แล้วในกฎกระทรวงปี ห้าสาม นี่แหละครับ ที่ระบุว่าให้คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีอำนาจกำหนดลักษณะรูปแบบแล้วก็เงื่อนไขของข้อความคำเตือน ที่จะต้องแสดงประกอบกับภาพสัญลักษณ์
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ แล้วคณะกรรมการก็เลยใช้อำนาจตามกฎกระทรวงนั้นมาออกประกาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดรายละเอียดข้อความคำเตือน เก้า แบบที่ว่านี่แหละครับ
เข้าใจลำดับแล้วค่ะ แสดงว่ามันมีฐานอำนาจมาระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้พอเรื่องไปถึงศาลปกครองสูงสุด ท่านวินิจฉัยว่ายังไงบ้างคะ
ศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยยืนตามประกาศของคณะกรรมการครับ คือเห็นว่าประกาศนั้นชอบด้วยกฎหมาย
มีเหตุผลหลักๆว่าอะไรบ้างคะ
เหตุผลสำคัญประการแรกเลยศาลมองว่าคณะกรรมการเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายจริง ๆ ในการออกประกาศกำหนดรูปแบบคำเตือน เพราะกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้อำนาจไว้ชัดเจน
ก็คือไม่ได้เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ แล้วประการที่ สอง ซึ่งสำคัญมากศาลมองไปที่วัตถุประสงค์ของการมีข้อความคำเตือน คือศาลเห็นว่ามันเป็นการให้ข้อมูลข่าวสาร ให้ความรู้ที่จำเป็นกับประชาชน กับผู้บริโภค เพื่อให้ตระหนักถึงพิษภัย ผลกระทบ ความเสี่ยงต่างๆ ของแอลกอฮอล์ทั้งต่อสุขภาพต่อสังคม เพื่อให้เขาจะได้ใช้ข้อมูลนี้ตัดสินใจก่อนจะบริโภค
แสดงว่าศาลให้น้ำหนักเรื่องการให้ข้อมูลความจริงแก่ผู้บริโภคมาก ๆ เลยนะคะ แล้วประเด็นที่ผู้ประกอบการแย้งว่าเป็นการจำกัดสิทธิล่ะคะศาลมองมุมนี้ยังไง
ศาลเห็นว่าการบังคับให้แสดงข้อความคำเตือนเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบกระเทือนถึงสาระสำคัญของสิทธิในทรัพย์สิน หรือว่าเสรีภาพในการประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีเลยนะครับ คือผู้ประกอบการก็ยังผลิตได้นำเข้าได้ ขายได้ทำธุรกิจได้ตามปกติ ไม่ได้ห้ามทำธุรกิจ แค่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเรื่องการให้ข้อมูลแก่ผู้บริโภคควบคู่ไปด้วยเท่านั้นเอง
อืม พอจะเห็นภาพค่ะ แล้วเรื่องความสอดคล้องกับกฎหมายอื่น ๆ หรือหลักการที่ใหญ่กว่านั้นศาลได้พูดถึงไหมคะ
พูดถึงครับศาลชี้ว่ามาตรการนี้มันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายหลักคือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองห้าห้าหนึ่ง เอง ที่มุ่งป้องกันผลกระทบด้านลบอยู่แล้ว แล้วก็ยังสอดคล้องกับหลักการคุ้มครองผู้บริโภคตามรัฐธรรมนูญด้วย ที่ให้ความสำคัญกับการปกป้องสุขภาพของประชาชน นอกจากนี้ศาลยังอ้างถึงมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บหนึ่งในพรบด้วยซ้ำที่กำหนดให้ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเนี่ยมีหน้าที่ต้องจัดให้มีฉลากและข้อความคำเตือนเกี่ยวกับพิษภัยบนบรรจุภัณฑ์อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ดังนั้นการกำหนดให้มีคำเตือนในสื่อโฆษณาด้วย มันก็เลยเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับหน้าที่ที่เขามีอยู่แล้วตามกฎหมาย
สรุปได้ว่าศาลปกครองสูงสุดก็เลยมองว่าประกาศฉบับนี้ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ไม่ได้จำกัดสิทธิเกินไป เพราะเป็นมาตรการที่จำเป็นสมเหตุสมผล เพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะด้านสุขภาพ ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการชั่งน้ำหนักกันระหว่างสิทธิในการทำธุรกิจของผู้ประกอบการ กับความจำเป็นในการคุ้มครองสุขภาพของประชาชนและสังคมโดยรวม ซึ่งกรณีนี้ศาลให้น้ำหนักกับประโยชน์สาธารณะมากกว่า
จากคำวินิจฉัยนี้ ถ้าให้สรุปเป็นบทเรียนหรือหลักการสำคัญสำคัญที่เราได้เรียนรู้จะมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็มีหลายประเด็นเลยนะครับหนึ่งคือเรื่องความสมดุลอย่างที่ว่าไป คือสมดุลระหว่างสิทธิเสรีภาพของผู้ประกอบการ กับการคุ้มครองผู้บริโภคและประโยชน์สาธารณะ อันนี้หน่วยงานรัฐต้องคำนึงถึงเสมอ เวลาจะออกมาตรการอะไร สอง คือการใช้อำนาจรัฐเนี่ยต้องมีความจำเป็น ต้องได้สัดส่วนแล้วก็สมเหตุสมผล ไม่ใช่ทำเกินกว่าเหตุ และ สาม ซึ่งสำคัญมาก คือการให้ข้อมูลความจริงอย่างเพียงพอแก่ผู้บริโภคเนี่ยถือเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ในการคุ้มครองผู้บริโภคเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ สรุปภาพรวมก็คือคำตัดสินนี้เป็นการตอกย้ำหลักการว่า รัฐมีอำนาจและก็มีหน้าที่ด้วยในการกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจ ต้องให้ข้อมูลความเสี่ยงด้านสุขภาพแก่ประชาชน ผ่านข้อความคำเตือนต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองผู้บริโภค และการทำแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิทางธุรกิจจนเกินไป
ใช่ครับ ผลของคดีนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจที่มาที่ไป เหตุผลแล้วก็น้ำหนักทางกฎหมายที่อยู่เบื้องหลังข้อความเตือนที่เราอาจจะเห็นกันจนชินตาไปแล้วนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าการจะออกกฎเกณฑ์อะไรมา มันต้องมีการพิจารณาต้องสร้างสมดุลระหว่างมิติต่างๆ ทั้งเศรษฐกิจ สังคมสุขภาพ
ค่ะ ทีนี้ก่อนจะจากกันวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือถึงแม้ศาลจะบอกว่าการบังคับให้มีคำเตือนเนี่ยมันจำเป็นและทำได้ตามกฎหมายแล้วก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้ว ข้อความคำเตือนในรูปแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันมีประสิทธิภาพแค่ไหน ในการสร้างความตระหนักรู้จริง ๆ หรือว่าทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริง ๆ
อืม นั่นสินะครับ
หรือจริง ๆ แล้วเราอาจจะต้องการแนวทางอื่น หรือเครื่องมืออื่น มาช่วยสื่อสารความเสี่ยงพวกนี้ควบคู่กันไปด้วยไหม เพื่อให้เป้าหมายเรื่องการคุ้มครองสุขภาพประชาชนเนี่ยมันบรรลุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ